สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 29 พฤษภาคม 2567 นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โรงงานอบใบกระท่อมที่อำเภอกันทรมนะครับ จังหวัดศรีสะเกษ ทำกันมาตั้งแต่ทดสอบตู้ผ่านไปแล้วครับ 3 เดือนแล้วก็ได้อบจริงๆมาแล้วก็เดือนเต็มๆแล้วครับ การอบเป็นอย่างไรบ้างและเครื่องอบเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็ห้องอบอยากให้มาดูกันครับ นี่เป็นห้องอบแบบมาตรฐาน GMP ก็ทางที่พื้นเองจะเป็นเรียกว่าเราปูอะคริลิกนะฮะปูอะคริลิกแล้วเคลือบอีกทีหนึ่งแล้วส่วนผนังต่างๆนี้ก็จะ มีความสะอาดนะครับ แล้วก็มีแสงหลอด UV ก่อนที่จะเข้ามาทำการอบนะครับก็มีการฆ่าเชื้อในอากาศก่อนนะครับ ส่วนที่พื้นนี่ก็จะเป็นพวกกลุ่มที่เราใช้กับพวกเรฟรอนนะครับเช็ดฆ่าเชื้อที่พื้น พัดลมก็มีการระบายอากาศดูเหมือนห้องนี้จะไม่ร้อนนะครับ เย็นสบาย ก็มีตัวพัดลมเนี่ยดึงพวกอากาศที่ชื้นหรืออากาศที่ชื้นออกนะครับ มาดูตู้อบกันนะครับ ครับตอนนี้ก็เครื่อง ได้เวลาแล้วครับอบเสร็จแล้วในรอบนี้ครับ ตู้เราเป็นการออกแบบกันเองครับเป็นแบบที่ว่า ตามที่เราต้องการคือส่วนที่หนึ่งเนี่ย ใบกระท่อมที่อบมาก็จะมีความเขียวนะครับ ความเขียวเพื่อรักษาสารคลอโรฟิลไว้นะครับ เดี๋ยวให้ดูความกรอบ อันนี้ก็เพิ่งอบเสร็จใหม่ๆก็ต้องรอประมาณ10 นาทีเพื่อให้ คลายร้อนนิดหนึ่งครับเนี่ยเป็น ความเขียวเนี่ยเราที่เรารักษาไว้เนี่ยก็จะเป็นสารคลอโรฟิลซึ่งจะไม่เสียคุณค่าไปครับ ถ้าเราเป็นการไปตากแดดตากแห้งไปอยู่ที่กลางแดดเนี่ยกรอบมากนะ นี่ก็ ถ้าเราไปตากแดดธรรมดาหนึ่งเราป้องกันเชื้อไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นโคลิฟอร์มนะครับอีโคไลซึ่งจะปนเปื้อนมากับฝุ่นได้อย่างเช่นมูลสัตว์ต่างๆครับนั้นการอบก็ต้องอยู่ในห้องควบคุมนะครับเป็นห้องปิดนะครับอย่างถูกต้องนะครับ เอาละฮะ ก็ นี่เป็นภาชนะเป็นผ้าไมคอนนะครับที่สำหรับ กระท่อมที่เราอบเสร็จที่เป็นถาดก็จะมาเทใส่ในนี้นะครับพอเทใส่เสร็จก็นำใบกระท่อมทั้งหมดมาที่เครื่อง โมลิเน็กอันนี้จะเป็นเครื่องปั่นแบบมาตรฐานเป็นสแตนเลสทั้งชุดนะครับเป็นสแตนเลสเบอร์304เป็นมาตรฐานสำหรับโรงงานอาหารครับตอนนี้เรายังใช้เครื่องเล็กอยู่นะครับก็ไม่เล็กมากเครื่องนี้สามารถผลิตได้ เนี่ยจะต่ำถึง500 กิโลกรัมแบบแห้งต่อเดือนนะครับสำหรับเครื่องแค่นี้ครับ ความละเอียดของเครื่องนี้ก็จะเป็นความละเอียดเรียกว่าเมตรไม่เกิน 150 นะครับซึ่งสามารถไปบรรจุแคปซูลได้ซึ่งเรียกเป็น powder ก็คือเป็นผงแป้งนะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีการตวงน้ำหนักนะครับบรรจุภาชนะสเตนเลสเอามาใส่ ถุงนี้ครับ แล้วก็ใช้การชั่งตวงน้ำหนักคือหมายว่า ทุกอย่างต้องเนี่ย 1,000 กรัมเป๊ะทุกถุงนะครับเท่ากับ1 กิโลกรัม แล้วก็เข้าไปเอาไปสู่แพ็คลังนะครับ ครับในนี้ก็เป็นถุงฟอยล์แล้วจะมีที่กันความชื้นไว้ในถุงความชื้นที่เราทำมาจากตู้จนถึงที่บรรจุถุงแล้วเนี่ยจะไม่เกิน 6.5% ของความชื้นซึ่งเราจะทำความชื้นนั้นเพื่อไม่ให้เกิดเชื้อราเกิดขึ้นมาได้ในอนาคต 3 ปีข้างหน้าครับนี่ก็จะเป็นการบรรจุถุงฟอยล์อย่างมาตรฐานหลังจากนั้นก็เข้าไปสู่ห้องแพ็คนะครับอยู่อีกห้องหนึ่งเป็นแพ็คเข้าลังนะครับเตรียมจะส่งไปได้ทั้งทั่วประเทศไทยและก็ต่างประเทศนะครับ โอเคก็นี่เป็นกระบวนการเบื้องต้นนะครับของโรงงานที่เราผลิตที่อำเภอกันทรมจังหวัดศรีสะเกษครับ ครับ ใบกระท่อมที่มานี่ครับก็จากหลากหลายที่ของภาคอีสานทั้งหมดนะครับ ที่มาอบที่ศรีสะเกษคือที่อำเภอกันทรมก็จะเป็น center ของ ใบทั้งหมดที่อบทุกหลายจังหวัดนะครับส่วนภาคอีสานก็จะติดที่อำเภอกันทรมส่วนที่ทางภาคกลางนะครับอยู่ที่อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมของอาจารย์สมานนะครับ ที่นั่นก็จะมีใบกระท่อมจากทั้งภาคใต้ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีนะครับนครศรีธรรมราชบางส่วนแล้วก็ชุมพรก็เป็นจำนวนมากรวมถึงภาคเหนือภาคกลางนะครับหลายจังหวัดด้วยกันก็ไปอบอยู่ที่อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับ ส่วนโรงงานผลิต อื่นๆนะครับส่วนโรงงานผลิตอื่นๆที่ต้องผลิตเสริมนั่นก็มีอยู่แล้วครับมีหลายโรงงานด้วยกัน เอาละครับเดี๋ยววันนี้ก็คงจะพาชมห้อง อบเท่านี้ก่อนนะครับเราสามารถที่จะลงเครื่องเพิ่มได้ครับอีก8ตู้ห้องนี้เป็นห้องที่กว้างครับ8ตู้แล้วก็ห้องข้างๆเนี่ยเราสามารถที่จะผลิตเพิ่มได้ตาม ออเดอร์ของผู้ที่สั่ง ใช่ว่าต้องการเท่าไหร่เดือนละกี่ตันเราก็สามารถเพิ่มตู้ได้ได้ค่ายอีกรวมแล้วเป็น10ตู้ได้ครับ เอาครับวันนี้ก็พาชมห้องอบห้องผลิต เพียงเท่านี้ก่อนนะครับโอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับในตอนต่อๆไป ครับสวัสดีครับ